อ้าว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
คืนสู่ธรรมชาติอีก อืม อืม อืมดินน้ำลมไฟ
ครับ
อ่าครบ คืนสู่ธรรมชาติ เอามาลอยอังคารเนี่ยดีแล้วไม่ต้องเก็บ
เราจะได้ร่มเย็นนะ
เออไม่ต้องเก็บไว้เก็บไว้
ครับ
อืม
ถ้าเราจะเอาไปทำธาตุก็เอานิดเดียวใช่ไหม
เออใช่ใช่
นิดหนึ่งผมเก็บไว้นิดหนึ่งละทำธาตุนะครับ
อืมเวลาทำบุญเราก็เขียนชื่อ
ครับ
เขียนเอา
พอดีบ้านก็อยู่ใกล้วัดวัดผาบารินนะไว้ที่นั่นนะ
อ้าวคุณโยมโปรยด้วยสิคุณโยมก็โปรยงานโปรยลงไปด้วย
ไปด้วยใช่ไหม
โปรยค่อย นะ อืมนั่นแหละ
อ๋อก็ดีนะสู่ ภพภูมิที่ดีนะ
อืม ตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยนะหนึ่งจุติทันทีเลย
ครับ
นะมนุษย์เราเนี่ย
อายุยังน้อยนะ
ถ้าถ้าถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็คือเราต้องเกิดเลยนะ
อืม
ตายปุ๊บเกิดเลยไม่รู้จะไปเกิดไปภพภูมิตรงไหนแค่นั้นเลย
ครับ
นะ อืม เหมือนพระอรหันต์พระปัจเจกเป็นอย่างนั้น อืม อ่า
แม่น้ำน้ำเยอะมาก
อืม
น้ำเยอะมากแม่น้ำมูลนะฮะแม่น้ำมูล
น้ำมนต์กำลังขึ้น
น้ำมูลกำลังขึ้น
อืม ปีนี้ไม่ท่วมหรอกปีนี้
อันนี้ไม่ท่วมท่วมที่อื่นใช่ไหม <laughs> ท่วมโคราช
ไม่ท่วมปีนี้ ระบายทันปีนี้
ครับ
เด็ดบริบูรณ์ เนี่ยเนี่ย โยมลงก่อนเลย
ครับผม